ถ้าคนไทยบางคนกับทหารไทยมั่นใจว่าตรงนู้นตรงนี้เป็นของคน คนก็ไปศาลโลกกับกัมพูชาไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไปศาลโลกให้เขาตัดสินไปเลยว่า
ล่าสุดสาวเขมรออกมาอัดคลิปเรียกร้องให้ไทยเนี่ยขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ถ้าคิดว่าเป็นของไทย สบายดี สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงวัน ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องครับ ล่าสุดสาวกัมพูชาเนี่ยอวดฉลาด บอกว่าถ้าประเทศไทยมั่นใจว่าเป็นของไทยทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังมีปัญหากันอยู่ตอนนี้ แล้วทำไมไทยไม่ไปศาลโลก แล้วทำไมไทยไม่ยอมรับศาลโลก ให้โลกเขาตัดสินไปเลย เดี๋ยวลองไปฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย แล้วผมก็จะมาตอบให้นะครับ ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับทุกท่าน
ถ้าคนไทยบางคนกับทหารไทยมั่นใจว่าตรงนู้นตรงนี้เป็นของคน คนก็ไปศาลโลกกับกัมพูชาไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไปศาลโลกให้เขาตัดสินไปเลยว่าเป็นของไทย ไทยก็เอาไป ถ้าเป็นของกัมพูชา กัมพูชาก็เอามานะคะ ในเมื่อที่ผ่านมา นายกของคนกับนายกของกัมพูชาก็ได้ตกลงกันแล้ว เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วว่าจะดีต่อกัน จะสันติภาพกัน แล้วพวกคุณไม่ยอมสักที พวกคุณไม่สงสารประชาชนไทยที่อยู่ชายแดนบ้างเหรอคะ อย่าเห็นแก่ตัวไปเลยนะคะ ถ้ามั่นใจจริงๆ ก็ไปศาลโลกนะคะ ให้เขาตัดสินให้จบๆ
นี่แหละครับทุกท่าน ผมก็ฟังมาตั้งนาน ผมก็นึกว่าจะฉลาด ที่ไหนได้นะครับ เขมรก็คือเขมรอยู่วันยังค่ำ ขนาดสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังถอนตัวจากศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ แล้วเขมรมีปัญญาอะไรจะมาบังคับไทยไปขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ให้มาแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศที่กำลังมีปัญหากันอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นดินแดน ปราสาท ให้ศาลโลกตัดสิน กูว่าเขมรนี่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตแล้วนะ กูว่ามึงรู้ มึงฉลาด มึงเข้าถึงอินเทอร์เน็ต มึงก็น่าจะอัปเดตข่าวในโลกว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ย หลายประเทศเขาก็ถอนตัว เพราะมันมีประเทศบางประเทศเนี่ยเข้าไปแทรกแซง หรือประเทศพวกล่าอาณานิคมในการตัดสินก็ไม่มีความยุติธรรม มันก็ต้องการเข้าข้างประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมเก่ามัน อย่างเช่นฝรั่งเศส มันก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยไม่มีความยุติธรรม นะครับ มันก็ต้องการที่จะแยกออก ทำให้ประเทศไทยเนี่ย เห็นไหมครับ ยกตัวอย่าง ไทยก็มีบทเรียนนะครับ ที่เขาพระวิหารนะครับ ก็สูญเสียให้เขมรไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วจะให้ไทยไปขึ้นศาลโลก ศาลยุติธรรม ศาล ICJ ได้ยังไงครับ อันนี้คือความเป็นจริงนะ ไม่ต้องมาสอนคนไทยนะ เขาฉลาดพอ เพราะประเทศไทยเข้าถึงการศึกษาอยู่ แล้วก็คนในประเทศมึงเนี่ยก็เข้ามาเรียนอยู่ในเมืองไทย แล้วก็เข้ามาขอความช่วยเหลือจากประเทศไทย เห็นไหมครับ มึงเห็นไหมในข่าว มึงไปเช็คดูข้อมูลนะว่าในแต่ละปีเนี่ย ประเทศไทยเสียงบประมาณในการช่วยเหลือนักเรียนเขมรที่เข้ามาเรียนในไทยนะครับ ปีละ 800 ล้านบาท อันนี้กูว่ามึงก็น่าจะเห็นนะว่า <coughs> ระบบการศึกษาในประเทศมึงถ้าดีจริง มึงก็คงจะเรียนที่ประเทศเขมรไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องมาอวดฉลาดว่าประเทศไทยไม่ยอมรับศาลโลก ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้อำนาจกดขี่ประเทศกัมพูชา ประเทศไทยไม่กล้าเผชิญหน้าที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ เลิกคิดนะ มึงอยากขึ้นศาลโลกมึงไปคนเดียว มึงลากคอไอ้ฮุนเซนไปเลย มึงไปขึ้นสองคนนะครับ กับประเทศอะไรนะ ฝรั่งเศสอะ ไปขึ้นเลย มึงไปขอความยุติธรรม ประเทศไทยไม่มีนะครับ ไม่มีศาลโลกในหัวความคิดในประเทศไทยแล้ว มีแต่ F-16 แล้วก็กริพเพน ถ้ามึงรุกล้ำเข้ามาในเขตแผ่นดินไทยอีก หรือว่ามึงรุกล้ำอธิปไตยของไทย เขาก็พร้อมที่จะเสิร์ฟไข่ให้มึงทุกที่นะครับ ที่ผ่านมามึงก็เห็น เห็นไหม มึงจำคำพูดพ่อมึงมาพูดไง เสด็จพ่อ แล้วก็สมรังสีนะครับ ตอนนี้เรียกร้องนานาชาติ เรียกร้องต่างประเทศนะครับ ให้ไทยเนี่ยชดใช้ความเสียหายในการปะทะกับทหารไทยที่ผ่านมา เรียกร้องความยุติธรรมจากต่างประเทศไม่มีปัญญาทำอะไรไทยได้นะ สู้ประเทศไทยไม่ได้ การสู้รบกันนะครับ ระหว่างประเทศไทยกับเขมรนะครับ มึงไปดูนะครับ ประเทศปากีสถาน แล้วก็ประเทศอินเดียยิงอาวุธใส่กันนะครับ ในที่สุดนะครับ ก็ต้องรีแพร์ หรือว่าซ่อมแซม หรือว่าดูแลประเทศตัวเองนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องไปเรียกร้องหรอกครับ มันคือการปะทะกัน มันไม่ใช่สงคราม ยังไม่ใช่สงครามนะครับ ระหว่างไทยและกัมพูชาทุกวันนี้ มันเป็นแค่การปะทะกันตามแนวชายแดนเท่านั้นเอง มึงไม่มีปัญญา มึงก็ต้องดูแลตัวเอง เขาเรียกว่าคนแพ้ไง คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง มึงจะไปเรียกร้องจากใคร มันยังไม่ใช่สงครามนะ มึงออกมาสอนคนไทย มึงไม่ได้ฉลาดนะ กูว่ามึงอะ การศึกษายังไม่ถึง มึงไปอัปเดตข่าวนะ หลายประเทศที่เป็นมหาอำนาจเขาไม่ยอมรับศาลโลก มึงจะมาโทษประเทศไทยก็ไม่ได้ ถ้ามึงโทษประเทศไทย มึงต้องไปโทษอเมริกานะ ว่างๆ ก็ไปเติมเน็ต อัปเดตข่าว เสิร์ชหาใน Google หาความเป็นจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ทำไมประเทศหลายๆ ประเทศถอนตัว <coughs> นี่แหละครับพี่น้องครับ ทักทายสู่คนเด้อครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมยามเที่ยงพี่น้องครับ อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องทางไทย แล้วก็พี่น้อง สปป. ลาว พี่น้องไทยลาวในต่างประเทศ สบายดี สวัสดีครับ